Hi guys สลามุอะลัยกุมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาฟาลาตีฟนะคะ ชั้นล่างชั้น2เนี่ยจะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ แต่ที่ฟาเรียนเนี่ยก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็หรือว่าวิชาภาษาต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็คือเราลงมาข้างล่างได้นะ แต่พอถึงเราก็กะเอานะ15 นาทีแล้วก็เราก็ขึ้นไปข้างบนนะ
นีอโนมาสิรินะคะ เป็นประธานในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ข้าพเจ้าในนามของคณะผู้ดำเนินการ เจ้าหน้าที่และผู้เข้ารับการอบรมโครงการฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาในจังหวัดชายแดนใต้ กิจกรรมฝึกภาษาเพื่อการสื่อสารภาษาต่างประเทศ ขอขอบคุณท่านประธานที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาในจังหวัดชายแดนใต้ กิจกรรมฝึกภาษาเพื่อการสื่อสารภาษาต่างประเทศในวันนี้ โครงการฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาในจังหวัดชายแดนใต้ กิจกรรมฝึกภาษาเพื่อการสื่อสารภาษาต่างประเทศ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้ฝึกประสบการณ์ในการใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสาร ด้านการพูดในสถานการณ์ต่างๆ บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาท และเปิดโครงการฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาในจังหวัดชายแดนใต้ กิจกรรมฝึกภาษาเพื่อการสื่อสารภาษาต่างประเทศต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ก็เรียนคณะครูอาจารย์นะคะกศน.อำเภอเมืองนราธิวาสนะคะ ท่านวิทยากรผู้มาให้ความรู้นะคะ รวมถึง กลุ่มเป้าหมายนะคะที่เข้ารับการอบรมในเรื่องของการฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาอังกฤษ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ครูนะคะขอแนะนำตัวก่อนครูชื่อนารินีอโนมาสิรินะคะเป็นครูชำนาญการนะคะวันนี้ได้ทำหน้าที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้มาทำหน้าที่เป็นประธานพิธีเปิดในโครงการวันนี้นะคะก็ขอฝากไว้2เรื่องด้วยกันนะคะสั้นๆก็คือในเรื่องของเรื่องแรกเราก็น่าจะรู้กันดีแล้วนะคะในเรื่องของการป้องกันตัวเองให้ห่างไกล การติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะหรือโควิด -19 ยังไงก็ครูขอฝากไว้นะคะว่าให้ป้องกันตัวเองนะคะสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราปลอดจากโรคนี้ก็คือการป้องกันตัวเองนะคะเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของการอบรมวันนี้นะคะระยะเวลาคือ5วันด้วยกันนะคะก็อยากให้พวกเราตั้งใจนะคะเก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทักษะในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษนะคะไปใช้ให้ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เราให้ได้นะคะเพราะว่าภาษาอังกฤษถือเป็นภาษากลางที่คนทั่วโลกใช้กันนะคะถ้าเรามีความรู้ความสามารถมีทักษะในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะเราก็อาจจะสามารถทำงานหรือมีอาชีพที่เป็นการใช้ภาษาที่สามารถใช้ภาษาสามารถเดินทางไปต่างประเทศ เมื่อพ้นสถานการณ์โควิดเราอาจจะได้ไปทำงานในต่างประเทศในต่างแดนหรือไปใช้ภาษาในต่างแดนได้อย่างสบายนะคะก็ขอฝากทางท่านวิทยากรได้ให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมนะคะอาจจะต้องมีการฝึกทักษะอย่างมากขึ้นนะคะให้น้องๆด้วยนะคะฝากคุณครูได้ดูแลทางท่านวิทยากรได้ดูแลผู้เข้ารับการอบรมนะคะให้วัตถุประสงค์ของโครงการเป็นไปอย่าง สมบูรณ์นะคะครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะในนามของผู้ดำเนินการและผู้เข้ารับการอบรมทุกคนนะคะขอขอบคุณอาจารย์นานี อนงมสิรินะคะเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ให้โอกาสมาเป็นประธานในวันนี้นะคะขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะเชิญวิทยากรค่ะ ขอเสียงตบมือให้วิทยากรด้วยค่ะ
Good morning.
Good morning.
Good morning แปลว่าอะไรคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เนาะ9โมงครึ่งนะคะ เราก็ยังคง Good morning นะคะอ่ะเอาล่ะ ทีนี้โดยปกติแล้วอ่ะถ้าเราเจอกันเราไม่ใช่แค่ Good morning เนาะเราเจอคำง่ายๆ เวลาเราทักทายกันอ่ะ เราใช้คำว่าอะไรนะ Hello, well done. Hello ใช่ไหมคะ โดยทั่วไปเราใช้คำว่าอะไรนะ
Hi.
Hi กับ Hello ใช่ไหมเราจะเจอคำแค่สองคำนี้ใช่ไหมคะ Hello กับ Hi อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะเราเข้าเนื้อหานะคะ Let me introduce myself นะคะ เดี๋ยว teacher ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ Good morning, everyone. My name is Nur Ihsan Mating, or you can call me Teacher Jang. My nickname is Jang. To meet you all นะคะ รู้สึกยินดีนะคะ And also nervous นะคะ รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ไม่เคยได้มาเจอพบปะในการทำหน้าที่เป็นวิทยากรนะคะ first time นะคะ ครั้งแรกเลย เอาละค่ะ เมื่อกี้เราก็ ทักทายกันแล้วนะคะคำว่า hi กับ
Hello.
hello อ่ะไหนพูดดังๆหน่อยสิ hello
Hello.
ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาเรา มาเจอกันเนี่ยเนาะเราก็จะต้องมาทักทายนะคะ แนะนำให้รู้จักกันนะคะ ทีนี้พวกเราทั้งหมดเนี่ยรู้จักกันหมดหรือยังเอ่ย Do you know each other? No. Okay. Alright. And today we will know our friends นะคะ our names นะคะ ก็คือชื่อของแต่ละคนเดี๋ยวเราวันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกัน
Good morning วันนี้คาฟาลาเต้
อ่ะโอเค
อันนี้ก็คือเพื่อนนะคะทุกคน
You have already introduced yourself. Okay, please give a big hand. อ่ะปรบมือให้กับตัวเองหน่อยนะคะ โอเค จริงๆแล้วภาษาอังกฤษสิ่งที่สำคัญก็คือการกล้าแสดงออกนะคะ การกล้าที่จะพูดเนาะบางทีฝรั่งเขาก็ไม่ได้กังวลหรอกว่าเราจะพูดถูกพูดผิดไวยากรณ์จะประมาณไหน แต่ว่าขอให้เราได้พูดนะคะ บางทีฝรั่งเขาก็จะคือเข้าใจด้วยตัวของเราเองบางทีเราก็ใส่คำคำพูดพูดพูดเดี๋ยวให้ฝรั่งมันไปเรียงเอาเองว่าเราอยากต้องการอะไรนะคะยิ่งดัดเท่าไหร่ ก็คือยิ่งดัดจริตเท่าไหร่เนี่ยยิ่งชอบนะคะ ยิ่งแบบไปได้ดีเลยนะคะ ใส่ความแบบลิ้นแบบพันพันกันหน่อย พูดแบบลิ้นพันพันหน่อย
Okay.
ใส่อารมณ์ emotion ดัดจริตเข้าไปเงี้ยยิ่งสบายใจเลยนะคะ ก็คือกล้าที่จะพูดเลยนะคะ ก็คืออย่าไปกังวลนะคะ เวลาเจอฝรั่งแล้วหนีอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าเขาจะถามอะไรกับเราเนี่ยบางทีไม่ได้ถามอะไรมากมายเลยนะคะ ก็คือพยายามมีความกล้าในตัวเองนะคะเนี่ยแหละก็คือภาษาอังกฤษถึงจะไปได้คล่องไปได้เร็วนะคะทีนี้รอบนะ โอเค อ่ะ พร้อมกันเดี๋ยวจะมาให้ตัวแทนออกมาทำทายข้างในดูเนาะ อ่ะ โอเค one two three. If you happy, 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 clap your hands. If you happy, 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 clap your hands. If you happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you happy, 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 clap your hands. Well done. You too. Yes, I would like to introduce you to นะคะ introduce แปลว่าแนะนำ ฉันอยากจะแนะนำคุณให้รู้จักกับตามด้วยชื่อของเขานะคะ I would like to introduce you to แนะนำคุณให้รู้จักกับคนนี้นะคะ ต่อไปประโยคที่ 3
Can
Can I introduce you to Can I introduce you to
introduce
ประโยคที่ 4 Could
Could I
I introduce you to Could I introduce you to หรือ
intro
Can I introduce you to ใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะ ต่อไป May I Introduce you to
Two.
แล้วก็สุดท้าย May I present present ตรงนั้นแปลว่าแนะนำนะคะ present เนี่ยแหละ
Pencil.
ความหมายก็คือคำว่า present ออกมานำเสนอ ดังนั้นเวลาเราพูดภาษาอังกฤษอย่างที่เขาบอกว่าช่วย present ให้หน่อย present present ดังนั้น present นั่นแหละความหมายแปลว่าเสนอนำเสนอนะคะ ดังนั้นประโยคเนี่ยก็คือถ้าเราเป็นทางการ เราสามารถใช้ทั้ง 4-5 ประโยคเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะในการแนะนำต่อไปถ้าสำนวนที่เราจะแนะนำให้กับเขา โดยที่คนที่เราจะแนะนำเนี่ยเป็นเพื่อนกันเอง ไม่ได้แบบว่าเป็นผู้ที่มีอาวุโสมากกว่า ไม่ได้แบบมีตำแหน่งมากกว่า เป็นในระดับเพื่อนๆกันเนี่ยแหละ แต่ฉันกับเธอเป็นเพื่อนกัน แต่เพื่อนฉันกับอีกคนนึงเนี่ยยังไม่ได้รู้จักกัน เราสามารถแนะนำโดยใช้ประโยคธรรมดาได้เลย อย่างเช่นคำว่า this is this is แปลว่า
This.
this is a book ที่เราใช้อ่ะ หนังสือ this is a book นี่คือใช่ไหมนี่คือหนังสือ ดังนั้นเราใช้คำว่า this is ไปเลย this is
นี่คือ
This is Nuru Akma ก็ใช้คำว่า this is ตามด้วยชื่อเขา ได้เลยนะคะ
This is
ถ้ากรณีที่เราเป็นเพื่อนกันนี้อยู่แล้วนะคะ
Do you know what you mean?
this is Nuru Akma บอกไปได้เลยนะคะ
นี่ก็อาจจะยาวนิดหน่อยนะ เราจะไปเอาข้าวกันค่ะ
ก็เอายางรัดกลับให้เขาลูก เออเพราะลูกแกะยางเขาแล้ว
นี่ค่ะได้แล้ว ขอน้ำหน่อยค่ะ
หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะหยิบเลย
ขอบคุณค่ะ
ชุบแผลใจออกมาแล้วยังลงมาแล้วยัง
ไปกินข้าวกันนะคะ
เอาค่ะแต่ลูกกินน้ำนี่นะคะเดี๋ยวมันติดคอ
ก็คือหาที่กินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวเราเจอกันช่วงเที่ยงอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ กลับบ้านน่าจะประมาณ3โมงถึง4โมงนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ได้ข้าวมานะคะ คือนักศึกษามาเยอะนะ ประมาณ52กว่าคนได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ นี่ มันมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 แผ่นนะคะ ทุกคนในนี้ แล้วก็ข้างล่างชั้น2จะเป็นวิชาภาษาไทยค่ะ แต่ของฟ้าเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะ ก็คือ กิจกรรมฝึก ภาษาต่างประเทศอะ แล้วก็นี่ก็คือเพื่อนทั้งหมด ซึ่งยังมาไม่ครบนะคะ ทุกคนยังมีอีกเนาะ
การจับมือวัฒนธรรมการจับมือเนี่ยมันมาจากประเทศกรีซซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาจะทำการรบกันบ่อยมาก แล้วทีนี้อัศวินทั้งสองฝ่ายตอนนั้นน่ะการจับมือกันเนี่ยถือเป็นเรื่องของการแสดงสันติภาพสันติสุขนะคะการยื่นมือกันเนี่ยหมายความถึง peace นะคะการแสดงสันติสุขนั่นเองก็คือว่าอัศวินทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาก็จะจับมือกันนะคะยื่นมือกันในการทักทายเพื่อแสดงว่าเขาทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่มีอาวุธ ดังนั้น teacher ขอยื่นมืออ่ะดังนั้นเขาก็จะจับมือกันแบบนี้ ให้รู้ว่าเขาจะไม่มีอาวุธกันนะ จะไม่ทะเลาะกันนะ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเพิ่มก็คือเขาจะใช้วิธีการเขย่านะคะเขย่าเล็กน้อย ไม่ใช่ถึงขนาด <laughs> Good morning โอเค Good morning Good morning ไม่ต้องขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องทักทายกันขนาดนี้นะคะ แค่เขย่าเล็กน้อยนะคะเขย่าเล็กน้อย ซึ่งที่มาของการเขย่ามือเนี่ยก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นการเช็คว่าฝั่งตรงข้ามเขามีอาวุธไหม ก็คือเขาอาจจะซ่อนอาวุธไว้พวกในปลอกแขน เหมือนพวกอัศวินเนาะเขาก็จะมีพวกปลอกแขนอะเกาะเสื้อกรอกอะไรเงี้ยเขาอาจจะซ่อนอาวุธไว้ ดังนั้นเขาจึงเขย่าเขย่าเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นการตรวจดูว่าเฮ้ยมีอาวุธซ่อนอยู่หรือเปล่านะ จะแทงฉันหรือเปล่า ดังนั้นนั่นก็คือเป็นที่มาของการจับมือทักทายเขย่ากันนั่นเองเนาะก็คือเกิดมาจากสมัยนู่นน่ะสมัยที่เขายังรบกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอเมริกา เดิมเขาไม่ใช้การวิธีการจับมือเขย่าแบบนี้นะเขาใช้วิธีการทักทายโดยใช้หมัด หมัดชนหมัดเคยเห็นไหมอ่ะหมัด
หมัดชนหมัด
นี่เขาทักทายกันแบบนี้ นี่คืออเมริกาแต่ก่อนเขาทักทายโดยการใช้เจอปุ๊บเจอแบบนี้นะคะ เอามือกับมือนะหมัดกับหมัดนะ ไม่ใช่เพื่อนก็จะทักทายกันไม่ใช่ขนาดนี้นะ sorry นะเขาไม่ได้ทักทายกันแบบนี้ก็คือเขาใช้วิธีการหมัดชนหมัดนะคะ ทักทายโดยการใช้มือกับมือ ทีนี้วัฒนธรรมเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปก็คือใช้มือมาแทนนะคะ แต่ตอนนี้สถานการณ์อะไรระบาดเอ่ย
โควิดค่ะ
โควิด ดังนั้นขนาดอิสลามเราเองเนาะเขาก็ยังถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงในเรื่องของการอะไรเอ่ย
สลาม
สลามเนาะให้ใช้ยังไงแทน แค่ยังไงก็พอ ถ้าไม่ต้องสลาม
ทักทายค่ะ
ทักทายหรือแค่โค้งคำนับ หรือแค่ยกมือนี่ก็คือเป็นการสลามเนาะในฝรั่งก็มีเหมือนกันนะคะเขาจะไม่ใช้การ shake hand แบบนี้แล้ว แต่เขาจะใช้วิธีการก็คือใช้ข้อศอกแทน ดังนั้นเราจะเห็นในช่องหน้าจอทีวีบางทีผู้นำเนาะประธานาธิบดีอะไรต่างๆเนี่ยเขาเจอกันเขาก็จะใช้ข้อศอก
ข้อสอบ
ข้อสอบว่าทักทายแบบนี้แทนนะคะ ดังนั้นเรื่องวัฒนธรรมเนาะมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ ยิ่งช่วงนี้โควิดนะคะ อะไรที่เป็นแบบอนุโลมนะคะได้ในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ก็คือก็ละเว้นนะคะ เรื่องของการสลามเนาะก็ถือว่าเป็นละเว้นได้ หรือถ้าเจอฝรั่งอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปขอ shake hand เขาก็ได้นะคะ ก็คือเขาก็คือถือว่าเข้าใจณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ที่เป็นในช่วงของโควิดนะคะ ดังนั้นก็คือใช้วิธีการแค่ทักทาย Good morning เฉยๆ หรือ Hi hello เฉยๆ ก็ได้ โดยที่ไม่ต้องแบบ จับมือถือแขนเขาอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์โควิดนั่นเอง
คลิปก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆมันมีเรียนภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แต่ฟ้าเลือกที่จะเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็มันมีเรียนถึง 5 วันนะคะ ทุกคนฟ้าอาจจะถ่ายคลิปมาให้ดูแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องของฟ้าด้วยนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณสำหรับคนดูทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามฟ้านะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของฟ้าด้วยนะคะ ก็อาจจะมีแบบคลิปที่แบบแปลกๆอะไรเงี้ย เพราะว่า มันเป็น vlog ส่วนตัวของฟ้านะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ฟ้าก็อยู่ที่กศนนะกำลังจะกลับบ้านแล้วก็เสร็จตั้งแต่บ่าย 2แหละ จริงๆพรุ่งนี้ก็น่าจะประมาณบ่าย 3ประมาณนั้นนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะฮะบ๊ายบาย รักคนดูทุกคน